สวัสดีครับ ก็ ชุดนี้ก็เตรียมเตรียมส่งนะครับ เราเอามาดูความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ คลิปล็อก นะครับ แล้วก็ใส่เหรียญยา ชุดนี้ ให้ ชุดแท่งแมกนีเซียมไปนะครับ แถมไปหนึ่งชุดนะครับ ก็เช็คความเรียบร้อยแล้วก็ตั้งคมนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คคมกันนิดนึงนะครับ ก่อนจัดส่ง อ่า ก็หวานๆนะครับ สกินเนอร์ตูดมด ตัวนี้เป็น สี่สองศูนย์เจ็ดสอง พร้อมซองไข่เด็กคลิปล็อกนะครับ อันนี้ เจ้าสาลิกานะครับ อยู่ในเรทสี่นิ้วนะครับ นะครับ ก็ พร้อมซองไข่เด็กคลิปล็อกนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเน็ตมุกนะครับ แอล หก นะครับ Compact Camp ครับผม ก็ให้คมกลางๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ คมใช้งานทั่วไปนะครับ แค่นั้นก็คมอ่ะก็พร้อมซองไข่เด็ก อันนี้แถม ชุดแท่งแมกนีเซียมนะครับ ก็ มี ที่ขูดมาให้นะครับในชุด อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเขากวางนะครับ นะครับ เท่ๆ ใส่พาราคอตแล้วก็ใส่ชุด อ่าครับผม ก็ พร้อมเดินป่าครับผม ไปงานแคมปิ้งสบายๆ โอเคครับผม ขอบคุณครับ